รัก เอ้ยเราก็ห่างหายกันไปนานกับหนึ่ง วี เอส หนึ่ง กับอิจิโกะที่ร้องขอกันมาโคตรเยอะกับโบรี่ ที่วางได้แค่ตัวเดียวเพียงเท่านั้น กับมหาเทพโบรี่และอิจิโกะที่มีเอฟเฟกต์โคตรหล่อเท่และเลท่อโอ้มึงจะเท่ไปไหน เท่เกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ก็มาดิครับ ใครจะไปกลัว what the fuck แน่นอนว่าสองตัวละครตัวนี้คนร้องขอกันมาโคตรเยอะนะฮะ เออไม่ได้เยอะนะครับ จริงๆก็ทำ Blox Fruits ไงเลยขี้เกียจนะฮะ และนี่ก็คือหน้าตาของอิจิโกะที่กล้ามใหญ่แค่ข้างขวา ดูดันไม่เกรงใจใคร เยี่ยมไปเลยทำไมต้องใหญ่แค่ข้างขวา ทุยขวาด้วยวะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Two hours later.
เทพสามตัวเงินหารสอง ไม่ได้ใส่ออฟสักตัว นี่ จ๋อม เฮ้ยเขาหารเงินเหมือนกันนี่หว่า แจ๋ม จ๋อม นี่ก่อนแล้วกัน เราก็ขออนุญาตตัดข้ามช่วงนี้ไปนะฮะเพราะว่า <laughs> มันเป็นช่วงที่น่าเบื่อนะครับเพราะว่าเราต้องปั๊มตัวเงินที่จะแข่งตัวเงินกันแบบเบิ่มๆนะฮะจริงๆเราก็ต้องกันก่อนแล้วก็ค่อยมาวัดกันอีกทีตอนอิจิโกะกับโบรี่นั้นลงสนามแล้วกันนะครับทุกคน จุกกูตอนนี้แสบตามากเลยให้ตายเหอะ What? เฮ้ยใน wave ที่หกอิจิโกะก็ลงสนามแล้วว่ะ กับ ยมทูตเยสเคด้วย damage อ่า สี่หมื่นเจ็ดพันจุดห้า เค นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน นั่นแหละ แล้วก็มีการโจมตีแปดกับระยะห้าสิบของเขา ในการโชว์กล้ามแขนที่โคตรบิ๊กใหญ่ กับพุ่งออกไปฟันแบบดุดันไม่เกรงใจใคร เยิบ นี่โคตรเท่ ลองเดากันดูนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะฮะทั้งคู่นั้นวางได้ตัวละครแบบตัวเดียวเดียวๆและทั้งฝั่งของอิจิโกะนั้นสามารถเปิดร่างบางคายร่างเอดำสีสีดำออกมาได้และที่สำคัญ damage เขาก็พอๆกับ damage ของเราแน่นอนนะฮะ damage น่าจะพอๆกันมากเลยขอปั๊มตัวเงินก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
Five minutes later.
เอาละฮะแล้วตอนนี้เราก็ตัดข้ามมาใน wave ที่ยี่สิบสี่กับอิจิโกะ สี่จุดห้าสี่ เอ็ม ฮะ damage เอ้ย up สองคันนี้ damage สี่ล้านเลยวะเนี่ย เชี่ยน่าจะ up เป็นล้านแน่นอนครับ ในการปาดบังไค ฟิงปาดไปยังไม่เอาน้ำแข็งออกก่อน เนี่ยจริงๆเราก็ไม่ต้องการก็ได้มันตีแอร์ได้แต่ว่ากว่าจะขั้นที่ตีแอร์แบบโคตรสุดนั้นแล้วก็ ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่โคตรจะยาวนานนะฮะ ตอนนี้พี่แกนั้นก็กำลังยืนเก๊กโชว์แขนโคตรใหญ่เบิ้มนะฮะใหญ่ข้างเดียว <laughs> ฟริงเชี่ยฟันแบบดุดันไม่เกรงใจใครเอาแล้วมาทางฝั่งของโบรี่กันบ้างผมจะวางไว้ตรงกลางนี้เลย พรึม นะระเบิดขีปนาวุธ เอาละฮะท่านผู้ชมคิดว่าฝั่งไหนจะชนะสามารถโหวตเลขหนึ่งและเลขสองกันได้นะครับแต่วันนี้เอ้ยอลังการอยู่นะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 แขนไปโดนอะไรมาเฮ้ย อย่าบอกนะขัดจรวดจนแขนแดง <laughs> ตอนนี้แขนเริ่มจะมีอาการบวมแดงฮะ อิจิโกะ ไม่นะนายไปทำอะไรมา แขนเริ่มมีอาการบวมแดงข้างซ้าย เฮ้ยหรือว่าแขนข้างขวาใหญ่กว่านะฮะแต่ข้างซ้ายเริ่มเอ้ยไม่ใช่ดิแขนซ้ายใหญ่กว่าแขนขวาแล้ว โอ้โหล้อเขาไม่ได้เลยครับตอนแรกเราล้อว่าเออแขนขวาใหญ่กว่าตอนนี้แขนซ้ายใหญ่กว่าเฉยเลย นะฮะ ไม่เคยดูดิมันมันทำอะไรมาวะ อันนี้ไม่รู้ข้อมูลจริงๆครับ คือไม่ได้ดูนะ ด้วย damage เจ็ดจุดเจ็ดห้า เอ็ม ครับอัพแค่สามขั้น damage เจ็ดล้านเชี่ยโคตรตึงเดี๋ยวมาทางฝั่งของบูรี่กันบ้างครับ ถ้าอัพไปสามขั้นแล้ว damage เขาจะเท่าไหร่ ว่าโคตรเบา สองหมื่นสี่พัน อันนี้อัพสาม สามหมื่นห้าพัน ไอ้โคตรน้อย กลายเป็นคำรามเหมือนเดิมครับ Animation Effect ไม่เปลี่ยนแปลงอัพไป สามพัน สามพันห้าร้อย ยังไงกระโดดขึ้นไปแล้ว ปล่อยบอลสีเขียวลงมาฮะ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เกิดอาการบวมแดงดุดันไม่เกรงใจใครใหญ่เพียงข้างเดียวสิบเอ็ดล้าน เชด แต่เขาไม่สุดนะครับกลายร่างบังไคแล้วเนี่ย จะเกิดอาการแขนขวาบวมแดงหรือเปล่า เฮ้ยตีแองไม่ได้เหรออิจิโกะ อะไรกันเนี่ยมันต้องอัพตันแน่เลยว่า แย่แล้วขั้นสุด ฝั่งนี้ เอาไปห้าหมื่นฮะ ห้าหมื่นหนึ่งแสน เก้าจุดแปดล้าน กลายเป็นบอลสีเขียวอยู่ฮะ ชาร์จเข้าไป บึ้ม ก็ ใช้ได้ครับ และตอนนี้กว่าจะขั้นสุดนั้นเราต้องเก็บเงินสิบล้านแต่ฝั่งนี้น่าจะแพงกว่านะครับขออนุญาตตัดข้ามช่วงนี้ไปเลยแล้วกัน เฮ้ยมีอีก ประกันแอร์ให้ด้วยเหรอ สรุปตัวไหนตัวจริงกันนะ เยี่ยมไปเลยช้าโอ้โหช้ามาก ตีข้างช้าครับ งัดกับบูลลี่ไหวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เห็นอนาคตเลยฮะ แค่ช่วงเว็บสี่สิบก็เริ่มเห็นอนาคตแล้ว อนาคตแห่งความพ่ายแพ้ใช่ไหมเล่า อัปเกรด สามจุดแปด ล้านไม่ใช่นี่มัน เก้าจุดแปด ล้าน คำรามซะโบลี่ ตอนนี้นะครับโบลี่ ถอดเสื้อผ้าโชว์ใจเกเรเรียบร้อย ด้วย damage แสนแรงพร้อมคำรามเม็ดแมงลักลงสู่พื้น เชด โดย damage สามสิบแปด ล้านครับ เฮ้ยวง เอล อี ฝั่งนู้นเริ่มเห็นชะตากรรมชีวิตแบบลางๆฮะ ต้องเอาอีโกมาช่วย <laughs> ชะตากรรมชีวิตเฮ้ยอัพตันแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่อัพตันแล้วอิจิโกะ ด้วย damage ที่ต่างกันมาก ไม่มากมากดิ ต่างกันเป็น สิบล้านเลยเหรอ ยี่สิบเก้าจุดหก เอ็ม ฮะตีแปดวิ แล้วก็ สิบเล่นระยะแค่ร้อยเดียว กับโบลี่ฮะ สามสิบแปดล้าน สิบหกวิ ดี พี เอส น้อยกว่าแน่ๆ ถ้าเทียบกันตัวตัวแต่แลกกับ เอล อี เฮ้ย บ้านะโบลี่เม็ดแมงลักตึงกว่าอย่างนั้นเหรอ แต่วางได้แค่ตัวเดียวฮะ ฝั่งนี้เริ่มเห็นชะตากรรมชีวิต ถ้าไม่เอาอิจิโกะ ออกมาช่วยเนี่ยผมคิดว่า น่าจะแหกตั้งแต่ต้นเกมแล้วกลายร่างหรือเปล่าอิจิโกะ ไม่น่าใช้ skill นะ กลายร่าง damage มันจะเพิ่มหรือเปล่า เทสึกะเซนโชปาดไปครับทำไมไม่ เอล อี ไปเลยเฮ้ยกลายร่างแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอ้าอะเก็บร่างเหรอ มันกลายร่างแป๊บเดียวหรือไงวะ เมื่อกี้ได้ทำการกลายร่างครับ แล้วก็ปาดเทสึกะเซนโช ไปแบบด้านหน้า เฮ้ย แพ้ไวเปล่า <laughs> แพ้ไวไปเปล่าเฮ้ยทำไมมีอิจิโกะหกดาวช่วยแล้วผมคิดว่าน่าจะแตกตั้งนานแล้วนะ ออกไปก่อน การแอร์ออกเพราะมันตีแอร์ได้นี่หว่า เทสึกะ เซนโช โอ้โหมีดีแค่ความเท่เท่านั้นเหรอ อิจิโกะ มีความสามารถอะไรอีกไหมงัดมาให้หมด ถ้ามันกลายร่างเนี่ยข้อเสียคือมันเล็งแค่แอร์ครับ ก็คือมันฟันได้แค่แอร์เท่านั้นส่วนตัวที่มันยืนยืนพื้นไหนไหนไหนวิ่งที่พื้นเนี่ยมันไม่ฟันเว้ย ก็แปลว่ามันไม่สุดกับด่านแบบทั่วไปแบบนี้นะฮะมันสุดแค่ บอร์ดแอร์หรือเปล่าวะตัวนี้มันสุดบอร์ดแอร์ปะเฮ้ย แต่บูลลี่มันก็ตีแอร์ได้นี่หว่า สุดรู้แล้วมันสุดแบบไหนกันแน่นะอิจิโกะ นายไหวหรือเปล่าเพื่อน ถ้าขายพวกนี้ทิ้งน่าจะแหกก็เนี่ย ยอมปรุงซะเถอะหน้า ขายขาย <laughs> ขายการหลังทิ้งเลย เอาละครับผมขู่ให้เขาขายกันหลังทิ้งไปซะ เออเอาดิวัดกันแบบซึ้งๆฮะ ตอนนี้เขาได้ขายตัวกันหลังทิ้งไปแล้วในเว็บที่ห้าสิบ เอาละครับอิจิโกะฮะอย่าหาทำครับ ไหวหรือเปล่า ตอนนี้แขนซ้ายเขาเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแบบเป็นมัดๆเลย มัดๆเอาเทศกาลเซนโชฮะปาดมาแบบรัวๆ เฮ้ย ระยะแค่ร้อยเดียวไหวหรือเปล่า เจอกับโบลี่ฟูลเอลอี หนึ่งร้อยสิบห้า อย่าหาทำจริงๆครับ โอ้โหยังยื้อขั้นสุด แอร์มันบินมานี่จบเฮ้ยมันตีแอร์ไม่ได้เหรอ บ้าน่ะหรือว่ามันต้องปรับตีแอร์เล็งเฉพาะแอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เราต้องปรับเองเหรอ เทศกาลเซนโชฟันโคตรสูงแต่ไม่โดนแอร์เหรอ โหบ้าไปแล้ว แอร์มานี่คือจบนะฮะ ต้องการแอร์ให้ทางฝั่งของอิจิโกะหรือวะเนี่ย เฮ้ย ครับยังไหวอยู่ฮะ น่าจะเป็นกลวยที่ค่อนข้างจะ แบบสเน็กแมนก็ไม่น่าใช่ เขายังไหวอยู่ฝันเรื่อยๆครับ โดยระยะเวลาแปดวิ เฮ้ยยังยื้อยังยื้อยอมแพ้เหรอครับพี่ดูชะตากรรมชีวิตพี่น่าจะแพ้ตั้งแต่ ออกจากไข่ละเฮ้ยแพ้ โคตรยื้อไอ้เชี่ยยื้อจัด ออกมาแล้ว เฮ้ยเป็นไปได้ คือ แค่วางตัวก็เห็นอนาคตแล้ว เห็นอนาคตจริงๆเฮ้ยไอ้นี่โคนชิบหายเออโคนแตกครับ เรียบร้อยอิจิโกะจีจี โอ้โหอะไรกันเนี่ย ถ้ามันวัดกันซึ่งๆนี่ไม่มีทางที่จะ วัด skill พลังบูลลี่ได้เลยนะครับ คือแพ้เข้าใจไหม โอ้โหเละ เละจัด
What? What the fuck?